วันนี้จัดคลิปพิเศษมาให้นะคะใครที่เป็นสาวกนะรถกระบะสี่ประตูออโต้สองค่ายยักษ์ใหญ่นะคะ Isuzu และก็ Toyota นะวันนี้หนูจัดอัปเดตเปรียบเทียบกันให้ชมไปเลยว่าซื้อรุ่นไหนคุ้มกว่ากันนะคะรุ่นไหนให้ออปชั่นมาเยอะกว่ากัน และรุ่นไหนน่าใช้งานมากๆสำหรับบ้านเรานะคะใครที่เป็นสาวกนะไม่ว่าเป็น Isuzu D-Max หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Toyota Revo ไม่ควรพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทออโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับอันอันทออโต้นะคะ อยู่ที่บริษัททออโต้เช่นเคยค่ะพี่ๆสำนักงานที่สองมีนบุรีนะคะ วันนี้นะคลิปพิเศษนะคะ ต้องบอกว่าพิเศษยังไง ก็คือนำรถสองค่ายแบรนด์หลักยักษ์ใหญ่นะคะของประเทศเรามาจัดอัปเดตนะคะเปรียบเทียบกันไปเลยพี่ๆว่าใครนะคะที่เป็นสาวก Isuzu และใครที่เป็นสาวก Revo มาดูกันว่าซื้อรุ่นไหนเหมาะที่จะใช้งานสำหรับบ้านเราที่สุด และรุ่นไหนออปชั่นให้มาครบเท่าไหร่นะคะช่วงล่างเป็นยังไงชุดแต่งเนี่ยได้มายังไงนะคะในระหว่าง D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะตัวนี้ได้เป็นตัว M ก็คือท็อปสุดสี่ประตูนะคะส่วน Revo ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ตัวมิดนะคะ Prerunner ยกสูงสี่ประตูออโต้เหมือนกันนะคะออโต้คู่เลยนะพี่ๆนะแต่วันนี้มาจัดอัปเดตให้ดูว่าตัวมิดเนี่ยตัวหน้าใหม่หน้าหล่อของเขาเนี่ยกับตัวท็อปตัว M เนี่ยนะคะของ D-Max เนี่ยอันไหนน่าใช้งานกว่ากันพี่ๆช่วงล่างเครื่องยนต์นะคะแล้วก็ออปชั่นของแต่งเนาะตัวรอบคันของตัวรถเนี่ยอันไหนสวยกว่ากันนะคะวันนี้หนูมาจัดอัปเดตให้ดูนะพี่ๆท่านใดที่เป็นสาวกไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max หรือว่า Toyota Revo วันนี้ดูคลิปจบแล้วนะคะสนใจอยากหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะแต่ว่ากลัวว่าจะโดนย้อมแมวสำหรับรถมือสองมาซื้อที่บริษัทเราค่ะพี่ๆเราการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลมี warranty ให้นะคะในการตรวจรถมากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดมีใบเสร็จการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมอันนี้พี่ๆสามารถเช็คตรวจสอบตัวรถได้นะคะสามารถนำไปเช็คประวัติได้เลยนะ วันนี้ไม่รอช้าดีกว่าพี่ๆช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น Line เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกรุ่นไหนเนาะสำหรับค่ายยักษ์ใหญ่สองค่ายบ้านเราเนี่ยนะวันนี้มาดูกันนะคะถูกใจยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้พี่ๆแล้วก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยถ้ามีพูดผิดพลาดประการใดนะคะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเอาไปดูคันแรกกันก่อนนะคะขออนุญาตแจ้งราคาเจ้าคันนี้หน่อยนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอ็ม นะคะ Highlander เนี่ยแล้วก็เป็นตัว Double Cab ด้วยนะคะก็คือเป็นตัวสี่ประตูนั่นเองนะคะพี่ๆเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ค่ะคันนี้นะ ตัว M นะคะเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งเลยด้านหน้าพี่ดูได้เลยนะคะเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งชุดไฟตัดหมอกนะคะไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่มีมาให้ครบ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะคะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้แล้วนะคะในส่วนของ D-Max เนี่ยนะ signature ของกระจังหน้าเขาเลยจะมาเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะคะจะเป็นเขี้ยว หนึ่ง ชั้นเขี้ยว สอง ชั้นนะคะแล้วแต่เกรดรุ่นของตัวปีรถที่เขาผลิตออกมานะแต่ตัวนี้ก็จะได้เป็นเขี้ยวยักษ์ สอง ชั้นมาแบบนี้นะคะตัวชุดไฟด้านหน้าเนี่ยก็จะดีไซน์มาแบบเก๋ๆเลยนะคะมีไฟตัดหมอกแยกให้ไฟเลี้ยวแยกให้เรียบร้อยเลยเซ็นเซอร์อีก สี่ ตำแหน่งสำหรับตัวท็อปคันนี้ ราคานะคะก็ต้องบอกว่าราคาดีนะ ถ้าได้ตัวท็อปสุดนะคะตัว สี่ ประตูออโต้เนี่ย D-Max คันนี้ถือว่าราคาดีเลย แต่หนูให้ดูก่อนนะในส่วนของโคมไฟด้านหน้าเนี่ยไม่มีเก่าไม่มีแตกนะคะสภาพสวยๆเลยบอดี้แก้มข้างแนบๆชิดๆแม็กเนี่ยได้แม็กอลลอยมานะคะพร้อมกับโลโก้ Isuzu และปัดหน้าเงารมดำให้ด้วยนะคะตัวยางนี้ได้เป็นยาง Bridgestone นะคะตัวยางนี้ได้เป็นยาง Bridgestone นะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้ แต่พี่ดูดอกยางสิ หนูว่ายางเนี่ยยังใหม่นะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่ารถเนี่ยวิ่งน้อยหรือว่าตัวยางนี่เปลี่ยนใหม่นะคะยางชุดเดิมอาจจะเสื่อมไปแล้วนะคะแต่ว่าก็เลยเปลี่ยนยางใหม่มาแต่ว่าได้เป็นยางปี สิบเก้า แล้วก็ได้ดีเบรกมานะคู่หน้านะคะโช้คอัพซุ้มล้อก็สภาพสวยเลยนี่ไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะ สวยมากนะโลโก้ Highlander นะคะอันนี้เป็น signature ของเขาติดมาให้ทุกคันอยู่แล้ว พี่เชื่อไหมว่าท็อปสุด หนึ่งจุดเก้า ตัว M เนี่ยราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะนี่คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แสนห้าหมื่น โลนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วเรียบร้อยคิ้วกันสาดติดมาครบ มือเปิดเป็นโครเมียมแท้สี่บานมาพร้อมกับระบบ Smart Entry Keyless ให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะมาดูภายในเจ้าคันนี้กันนะคะกระจกใน part เดิมนะติดแจ้งเตือนขโมยมา ตัวนี้จะมี Blind Spot Monitor มาให้ด้วยนะคะเป็นการแจ้งเตือนมุมอับของตัวรถเดี๋ยวหนูขออนุญาตให้ดูก่อนนะคะนี่อันนี้ท็อปสุดนะ Blind Spot Monitor นะคะมีมาให้ ด้านในแน่นอนนะท็อปขนาดนี้แล้วต้องได้เบาะหนังทรง bucket seat สปอร์ตเดินด้ายมาสีขาวแบบนี้ มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้านะคะเรียมสันคมบอดี้หัวน็อตอ่ะให้ดูนิดนึงแล้วกันว่ารถหนูเดิมนะคะไม่มีร่องรอยนะคันนี้สีสันผิวพรรณเหลี่ยมคมมาเดิมหมดสปอตเม็ดอาร์ตสวยๆโครงสร้างตัวรถเดิมๆไม่มีตัดต่อตัดตอนไม่มีโป๊สีทำสีย้อมมาแน่นอนนะคะเบาะนี้นั่งสบายเลย ปีกเบาะเนี่ยจะโอบอุ้มตัวไหล่ของเราให้ด้วยนะคะถ้าตัวรองเนี่ยนะหรือว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้าหรือไม่ก็เบาะธรรมดาที่เป็นทรงแบบตรงๆขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ก็มีปีกมาให้ด้วยนะ มีระบบ traction control ไฟหน้าออโต้สูงต่ำนะคะ มีมาให้ครบเลยนะ ปรับระดับของไฟหน้าได้ด้วยนะคะ กระจกก็ยังออโต้หนึ่งบาน manual สามบานอยู่ เซ็นทรัลล็อกกระจกแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้านี่มีมาให้นะคะ เรามาดูออปชันหลักๆ กันก่อนเลยดีกว่า ที่หนูจะให้ดู ดู Revo นะคะ ไปดู Revo ทีหลัง เดี๋ยวเราดู D-Max ก่อนนะ กุญแจเนี่ย กุญแจ D-Max ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจจะคล้ายพวก Mu X พวกอะไรเลยนะ นี่ ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้ได้เป็น Push Start นะ อ่ะ พี่ดูนะคะ คันนี้ไมล์แสนห้าหนูแจ้งแล้วเนาะ ตามการใช้งานจริงนะคะ เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ประมาณแสนห้าหมื่นกับ เจ็ดพันกิโลประมาณนี้ อ่ะ สามพันกิโลประมาณนี้นะคะแสนห้าหมื่นไม่เกิน สี่พัน โล อันนี้ดีกว่า นี่ให้ดูนะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยนะ ตัวท็อปนะพี่ๆ จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction มา สั่งการด้วยเสียงรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงนะคะ back กลับกด home โหมดเสียงได้หมดเลย ปรับเซตมาหน้าจอได้ทุกอย่างนะคะ นี่คือตัวท็อปนะ และได้เป็น push start นะคะเป็น Engine Start Stop ให้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้เข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ ตรงนะพี่เอาไปเช็คไปตรวจสอบได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของจอกลางนะ ถ้าท็อปสุดนะ ไม่มีมาเนี่ยถือว่าเชยนะคะนี่ Google Map นะคะ แผนที่นำทางท็อปแล้วนะคะ จะได้เป็น Navigator มาแบบนี้นะคะ เป็นแบบดาวเทียมนะแจ้งที่อยู่ชัดเจนเลย on อยู่หนึ่งทับหนึ่งนะคะ ก็คือที่อยู่ของบริษัทเรานี่นะคะ มันลิงก์ตรงให้หมดพี่ๆ เพราะว่าตัวนี้เป็นดาวเทียม ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ นี่หนึ่งแล้วที่เขามีมาให้ มาดูกันต่อนะคะ Android Auto มีให้ ยู เอส บี Bluetooth นะคะ เชื่อมต่อได้หมด วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้นะคะ สามารถกดใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะคะ มีหมดนะพี่ๆนี่นะ Android Auto Apple CarPlay Bluetooth เข้าโทรศัพท์มือถือกดรับกดโทรได้หมด เครื่องเสียงวิทยุสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ มีแม้กระทั่ง เอ ยู เอ็กซ์ นี่สามารถกดแบบนี้ได้เลยเพิ่มเสียงลดเสียง มีเสียงมาให้ อันนี้พี่จะกดดู map แบบนี้เลยก็ได้นะคะ เข้าแบบโดยตรง กด back กลับกดโฮได้หมดนี่ สวยพร้อมใช้งานสามารถปัก location ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เหมือนเรานะต้องเดินทางไปตรงนี้บ่อย ปักไว้เลยแล้วเรากดจิ้มเลยสถานที่ที่เราชื่นชอบไปนะคะ เดี๋ยวมันขึ้นให้เลยโดยตรงนะ ตัวแอร์นะคะเขาได้มาดีไซน์เก๋มาก เป็นแอร์ออโต้นะคะแยกโซนอิสระซ้ายขวา มีลมเย็นลมร้อนให้และแยกโซนสองฝั่งเลย ใครหนาวใครร้อนสามารถปรับอุณหภูมิได้แล้วแต่ชอบนะ สามารถหันปรับนะตัวแอร์เข้าหาเราได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องให้โดนเพื่อนคนอื่นนะ นี่แยกโซนมาคู่เลยนะคะ สวยเลย แล้วก็ตัวชาร์จ ยู เอส บี Power Outlet เขาอยู่ตรงนี้ มีช่องวางของให้นะคะ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ เสถียรภาพการการทรงตัวขึ้นทางลาดชันลงทางลาดชัน อันนี้มีมาให้นะ แล้วก็มีในส่วนของ parking sensor นะคะ ที่เป็นการแจ้งเตือนก่อนการชนของเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ตำแหน่งนั่นแหละนะคะ อันนี้มีมาให้แล้วในตัวท็อป ช่องวางแก้วน้ำตำแหน่งเบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะไม่ได้ปรับเป็นเบรกไฟฟ้าหรือออโต้เบรกโคนะคะที่พักแขนช่องเก็บสัมภาระมีมาให้เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ให้กระจกตัดแสงแบบออโต้มาก็ยังตัดเป็นแบบ manual อยู่สามารถใช้มือปรับเอาได้แบบนี้ ไฟเก๋งทุกอย่างก็เหมือนเดิมค่ะพี่ๆไม่ได้แตกต่างจากตัวอื่นนะนี่อันนี้รีวิวกันตามตรงนะคะ ที่บังแดดมีกระจกมาให้นะสองบานนะคะไม่มีไฟสองหน้าอันนี้รีวิวกันตามตรงแอร์แบ็กคู่หน้าเสา A มีมาให้เสา C น่าจะมีด้านหลังนะคะสำหรับผู้นั่งนะ ไฟเก๋งก็ปกติเลยนะคะเหมือนรถกระบะทั่วไปนะแต่ว่าออปชั่นหลักๆเลยตรงหน้าจอตรงอะไรอย่างเงี้ยเขาให้มาเยอะนะคะตรงนี้เนาะแล้วได้ Engine Start Stop มาแล้วกุญแจรีโมทแล้วด้วยนะคะเป็นแบบแจ้งเตือนกันขโมยให้ด้วยอันนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะคะสำหรับคันนี้หนูแจ้งเลยนะว่าถ้า D-Max สี่ประตูแล้วได้ราคานี้แล้วได้เป็นตัวท็อปถือว่าคุ้มนะถือว่าได้สวยนะพี่ดูเลยมันสวยและตัวรถมันกว้างนะคะแบรนด์หลักเนี่ยมันต้องจัดมาให้แบบนี้นะคะมันถึงจะน่าซื้อนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าคันนี้ผ่านหนูให้ผ่านนะถือว่าคุ้มนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันถ้าพี่ซื้อเก๋งพี่ได้เก๋งแค่ยาริสตัวท็อปนะ พี่ได้เก๋งแค่ยาริสตัวท็อปแต่นี่พี่ได้กระบะตัวท็อปสี่ประตู บรรทุกคนได้ขนคนได้เดินทางต่างจังหวัดสะดวกสบายแม้แต่จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แต่เชื่อเถอะว่า หนึ่งจุดเก้า ก็พอถ้าเราไม่ได้ขับแบบบรรทุกหนักขึ้นเขาลงเขาต้องไปส่งของขนปูนขนหิน หนึ่งจุดเก้า พอแล้วนะคะไม่ต้องไปเล่นถึง สามจุดศูนย์ หรือว่าอะไรนะอันนี้ขับกลับบ้านปกติตามสบายของเราแล้วก็ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยรถติดไม่ค่อยเปลืองด้วยแต่ถ้า สามจุดศูนย์ เนี่ยนะคะอยู่ที่การใช้งานเลยนะเราเหยียบเท่าไหร่มันไปเท่านั้นแหละนะคะพี่ๆอ่านี่นะตอนที่สองด้านหลังกว้างเลยนะคะมีปรับอากาศลมแอร์จุดชาร์จ ยู เอส บี มาให้แอร์ตอนหลังมีให้หลังคงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานหนูมองว่าคันนี้สวยและราคาคุ้มนะคะ คันนี้สวยและราคาคุ้มน่าใช้งานถ้าฟรีดาวน์นะแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถนะรถปีสิบเก้านะได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะคะ หมื่นนิดๆมาดูด้านหลังเขาบ้างนะชุดไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟนะคะที่เป็น แอล อี ดี และไส้ฮาโลเจนชุดแต่งบอดี้กันชนนะคะของเขาจะมีเซ็นเซอร์มาสี่ตำแหน่งนะคะแบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลยเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power นะคะมือเปิดโครเมียมมีกล้องถอยมาให้แล้วในตัวเรียบร้อยนะคะแม็กไลเนอร์ด้านในเนี่ยเป็นของเดิมนะ แน่นอนว่าเดิมทุกจุดนะคะไม่มีขยับปรับเปลี่ยนแน่นอนกระจก part เดิมโรงงานติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะคะ คันนี้สวยพี่ๆนี่นะถ้า D-Max นะหนูมองว่าคุ้มกว่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกว่าคุ้มกว่าหนูมองว่าคุ้มคุ้มสำหรับคนที่ชอบนะคุ้มสำหรับสายที่เป็นรถ D-Max ที่ชอบรถ D-Max นะแต่เรายังไม่ได้ดู Revo ไงเดี๋ยวเราไปดู Revo กันต่อนะคะ D-Max ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆไมล์แสนห้ารถปีสิบเก้าราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะใครสนใจ inbox มาได้ค่ะช่องทางการติดต่อน้องอันขึ้นให้แล้วโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก ได้เลยนะคะมาดูเจ้าคันนี้กันอ่ะหนูให้ดูท้ายก่อนไหนๆก็ดูท้าย D-Max มาแล้วเมื่อกี้นะคะ ไหนๆก็ดูท้าย D-Max มาแล้วเนาะ ถามว่า Revo ดีไหมสำหรับหนูหนูมองว่าดีหนึ่งเลยข้อดีของ Revo คืออะไร ศูนย์บริการทั่วประเทศไม่ต้องรออะไหล่นาน อะไหล่ถูกเนื่องจากรถเป็นรถที่ผลิตในไทยเหมือนกันนะคะอะไหล่เลยถูก และที่สำคัญเขา maintenance เนี่ยพี่ไม่ต้องรอของนาน พี่ไปเข้าศูนย์ไหนก็ได้ที่มันอยู่ใกล้ๆละแวกบ้านพี่ เพราะฉะนั้นศูนย์มันเยอะมากๆ มันเลยไม่ต้องรอของนานหาของยากนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของเขาเลยหนึ่งนะคะสองเลยได้เครื่อง สองจุดสี่ สองจุดสี่ แน่นอนว่าแรงกว่า หนึ่งจุดเก้า แน่นอนนะคะ แต่ก็อยู่ตามการใช้งานนะ แต่ถ้าพี่ขับกลับบ้านปกติอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าการใช้งานไม่ได้แตกต่างกัน สองจุดสี่ เปลืองกว่าด้วยเท่านั้นเองนะคะแบตโลโก้ทุกอย่างมาครบ เซนเซอร์สี่ตำแหน่งอันนี้ได้มาเหมือนกันนะ แล้วแต่คนติดนะ อันนี้คือเขาติดเพิ่มนะคะ แบตโลโก้มาครบเลย ชุดไฟท้าย Revo จะเป็นไฟ แอล อี ดี ผสมกับฮาโลเจนนะคะ มือเปิดโครเมียมเหมือนกัน แต่ Revo จะติดไฟเบรกมาให้ตรงนี้เลย กันชนด้านหลังนะคะ ก็เห็นได้ในระยะไกลเลยชัดเจนนะ มือเปิดโครเมียมกล้องถอยเดิมโรงงานเหมือนกัน แม็กไรเนอร์นะคะ ความกว้างเนี่ยหนูคิดว่าพอกัน ความกว้างหนูคิดว่าพอกันนะคะ ไม่ได้แตกต่างกัน กระจกพาร์ทเดิมโรงงานนะคะคันนี้นะ ไม่มีร่องรอยนะคะ สภาพสวยๆนะ ท้ายมันก็ดูแตกต่างกัน Revo ก็จะใหญ่ๆเยอะๆกว่าหน่อยนะคะ ส่วน D-Max ก็จะแบบโล้นๆสะอาดๆดูเรียบๆนะคะ และเรามาดูตัวแม็กเนี่ยได้แม็กอลลอยปัดหน้าเงารมดำมาเหมือนกัน แต่ต้องบอกก่อนนะว่า Revo ไม่ท็อปนะคะ ยังไม่ใช่ท็อปนะ แต่ออปชันของตัวมิดเนี่ยเนื่องจากมิดแล้วนะคะเป็นตัวกลางๆ เริ่มเริ่มขึ้นมาแบบว่า ก็เกือบเกือบท็อปนั่นแหละนะคะ ก็เลยจะราคาดีหน่อย แล้วก็ได้ออปชันมาเยอะกว่านะคะ แล้วมาดูภายในมิดเนี่ยนะ หนูบอกเลยว่าคันนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสน ห้าแสนกว่าเหมือนกัน ห้าแสนปลายๆนะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยได้เป็นเบาะผ้า เบาะผ้าหลังโครงหลังคาสะอาดสะอ้านด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยใด แต่เป็นเบาะผ้าตึงๆ สวยๆ แบบนี้เลย ข้อดีของเบาะหนังและเบาะผ้านี่คือยังไง พี่ๆรู้กันอยู่แล้ว เบาะหนังของหกของหล่นเช็ดง่าย เบาะผ้าต้องซักเลยนะคะ ต้องซักเลยไม่งั้นเป็นกลิ่นเหม็นอับนะ นี่นะคะ กระจกก็พาร์ทเดิมรอบคันนะ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะพี่ๆนะ กระจกเนี่ยออโต้หนึ่งบานเท่านั้นนะคะ แล้วก็ manual สามบานเหมือนกัน ตัวรถเนี่ย ความสูงเนี่ยนะ มันอยู่แล้วแต่หน้ายางนะพี่ๆ แล้วแต่หน้ายางกับขอบแม็กนะ แต่รถจริงๆอ่ะไม่ได้สูงกว่ากันไม่ได้เตี้ยกว่ากัน แล้วแต่หน้ายางและขอบแม็ก ในระหว่างที่ D-Max คันนี้ได้มือเปิด Smart Entry Keyless มาทั้งสองฝั่ง Revo ยังไม่มีให้นะคะ Blind Spot ยังไม่มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็กระจกพาร์ทเดิมโรงงานติดแจ้งเตือนขโมยมาให้เหมือนกันนะ เดี๋ยวหนูเช็คราคา Revo คันนี้ให้พี่ๆดูก่อน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกันเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ใหม่กว่าปีหนึ่งนะคะ เลขไมล์ตามการใช้งานนะคะ อันนี้แล้วแต่พี่จะตกคันไหนตามการใช้งาน แต่ว่าไมล์เนี่ยแสนต้นๆขึ้นเหมือนกันนะคะ แสนกลางๆขึ้นนะคะ แล้วพี่มาดูรีโวคันนี้นะ เบาะผ้านะคะในราคาที่เท่ากัน เบาะผ้านะ ปรับแบบ manual นะคะเหลี่ยมสันคม body หัวน็อตเนี่ยของดีนะคะไม่มีร่องรอยนะ แต่ถ้าใครชอบรีโวนะ หนูไม่ได้เคลมว่ารีโวไม่ดีนะ แต่เอาง่ายๆว่าในราคาที่เท่ากันเนี่ยนะ อันไหนที่คุ้มกว่าน่าใช้กว่าเท่านั้นเองนะคะ กระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้านะ หนูแจ้งไปแล้วนะว่าอันไหนที่รีโวยังไม่มีนะคะ ในส่วนของอันนี้นะคะหนูยังไม่เคยเห็นรีโวที่ทำ push start นะคะ ก็คือเป็นกุญแจเสียบสตาร์ทแบบนี้อยู่นะ ยังไม่เคยเห็นรีโวที่ทำ push start นี่สตาร์ทติดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะมาดูหน้าปัดเรือนไมล์เขาเป็นจอสีเหมือนกันนะคะไม่ได้แตกต่างกันเนาะมาดูพวงมาลัยนะพี่ๆ multifunction เป็นหนังเดิมจากโรงงานค่ะนี่ออปชันไม่ได้แตกต่างกันนะคะ สั่งการด้วยเสียงรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงโฮโหมดเสียงเปลี่ยนขึ้นเป็นโหมดเปลี่ยนเพลง สามารถชิปหน้าจอได้กด back กลับกดโฮได้หมดเหมือนกันนะคะ แต่ในส่วนของจอตรงนี้นะคะ เนื่องจาก D-Max เป็นตัวท็อปนะ ก็จะเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยระหว่างท็อปกับไม่ท็อปนะ เพราะท็อปนี่ให้มาเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ท็อปและไม่ท็อปนะ ราคาเท่ากัน พี่ดูก็รู้ว่าอันไหนราคาแข็งกว่ากันเนี่ย อันไหนที่หนึ่งเลย รถมันเป็นรถตลาดทั้งคู่ เพราะฉะนั้นรีโวคนนิยมเล่นนะคะ ราคาเขาถึงไม่ค่อยลง D-Max เนี่ยหนึ่งเลยคือศูนย์มันน้อยกว่า Revo และมันจะนิยมเป็นช่วงๆ เป็นตอนๆ เป็นพื้นที่แล้วกัน ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ เพราะนั้น Revo ก็เลยแข็งกว่านะคะ แล้วมาดูออปชันที่ Revo ให้มา อ่ะหนึ่งเลย จอทัชสกรีนเหมือนกัน สามารถกดสัมผัสได้หมดนะคะ แต่ไม่มีในส่วนของ Navigator มาให้ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Bluetooth ยู เอส บี ได้นะ เปิด map ได้แต่อาจจะต้องเป็นเสียบในส่วนของ ยู เอส บี นะคะ หรือว่าจริงๆ ถ้าเขาเปลี่ยนมาเนี่ย มันจะรองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้ มันจะเป็นบางรุ่นนะพี่ๆนะ แต่บางรุ่นก็ไม่มีนะ Android Auto Apple CarPlay อาจจะเป็นจอที่เปิดวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี ได้เฉยๆนะคะ ตัวนี้ก็มีกะระยะถอยจอดของกล้องด้านหลังให้เหมือนกัน เพราะว่าตัวรถมีกล้องนะคะ จะขึ้นเซ็นเซอร์ตีดแบบนี้ให้เลยนะ D-Max ก็มีนะคะ แต่ตัว แอร์เนี่ยจะได้เป็นแอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะ ก็เลยก็เป็นแอร์โซนเดียวคู่ แอร์คู่แบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถหมุนปรับเข้าหาตัวเองได้นะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้แบบแยกโซนมีลมเย็นลมร้อนมาให้ ก็จะเป็นลมเย็นอย่างเดียวนะคะ ก็มีระบบ Traction Control ยู เอส บี Power Outlet มีให้ครบหมด ช่องวางแก้วน้ำก็เดิมๆสไตล์เขาเลย ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็ Eco Mode Power Mode ช่องวางแก้วน้ำอ่ะอ่ะมือเปิด อ่ะมือเบรกมือนะคะ เบรกมือ อันนี้ช่องวางแก้วน้ำอยู่นี่ เบรกมือช่องเก็บของ ที่พักแขนปกตินะคะมีที่พักแขนเป็นผ้ามาให้แบบนี้ กระจกตัดแสงก็เป็นแมนนวลเหมือนกันนะคะอันนี้ไม่ได้แตกต่างกัน แต่ในส่วนของเสา A เนี่ยไม่มี แอร์แบ็ก มีเฉพาะคู่หน้านะคะเสา C ไม่มีนะ นี่นะคะสำหรับ Revo ที่บังแดดมีกระจกมาให้หนึ่งบาน มีช่องเก็บแว่นตา ไฟเก๋งติดปกติเป็นไส้ฮาโลเจนสีส้มนะคะ ก็ถือว่าถ้าในระดับที่ Revo เนาะก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากพี่ๆ แต่ได้เป็นโฉมใหม่หน้าใหม่นะคะ ก็เลยราคาค่อนข้างที่จะแข็งอยู่และรถปี ยี่สิบ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆชอบนะคะที่เป็นสาวก Revo พี่จะมองว่าราคามันเท่านี้แหละปกตินะคะ แต่ถ้าเปรียบเทียบนะคะกับแบรนด์อื่นที่เป็นตัวท็อปนะ มันก็ถือว่าราคาแข็งนะคะ ถือว่าราคาแข็งอย่างที่หนูมาเปรียบเทียบให้ดูวันนี้นะคะระหว่าง หนึ่งจุดเก้า ตัว M นะคะกับ สองจุดสี่ ตัว Mid นะ ที่เป็นแบรนด์แบบคู่แข่งนะคะทางการตลาดกันเนาะสองค่ายยักษ์ใหญ่นะคะเนี่ยแต่ว่า Revo เนี่ยไฟหน้าเขาก็จะมาเป็นลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี หมดนะคะแม็กอลลอยเดิม แต่ไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ราคาเท่ากันนะคะปีรถต่างกันปีหนึ่งนะคะแต่ว่าออปชันเนี่ย D-Max เทไปทาง D-Max มากกว่า เพราะ D-Max ได้ตัวท็อปแต่ราคาเท่ากับ Revo ที่เป็นตัว Mid เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่ดุลยพินิจของพี่ๆที่ชอบแล้วกันนะคะสำหรับตัวหนูเองนะ ถ้าถ้าในมุมมองของหนูนะคะหนูเล่น D-Max ดีกว่านะคะเพราะว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไม่เป็นไรนะสำหรับหนูไม่เป็นไรนะคะขับแค่กลับบ้านไปต่างจังหวัดขับทำงานแค่นั้น ไม่ได้ขึ้นเขาลงเขา แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ต้องบรรทุกหนักไปต่างจังหวัดบ่อย ขึ้นเขาลงเขามีการขนของส่งของจัด Revo ได้เลย ออปชั่นไม่ได้แตกต่างกันเยอะมีแค่เล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะชอบคันไหนถูกใจคันไหนฟรีดาวน์เหมือนกันนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทักเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น D-Max นะคะหรือว่าเป็น Revo พี่ๆซื้อไปใช้งานเหมือนกันทั้งคู่นะคะเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันอยู่ที่ออปชันถ้าพี่เน้นสายออปชันนะคะพี่ไป D-Max เลย ถ้าพี่เน้นสายใช้งานทำมาหากินพี่เล่น Revo เลย ยังไงช่วงล่าง Revo ก็รู้กันอยู่แล้วนะคะนิ่มๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นรถเหมาะสำหรับทำงานคือ Revo รถเหมาะสำหรับใช้งานทั่วไป ขับต่างจังหวัดกลับบงกลับบ้านนะคะเน้นเอาหล่อเอาแบบออปชั่นไป D-Max ค่ะ ยังไงก็คุ้มนะคะสำหรับวันนี้หนูฝากไว้นะคะ วันนี้เอามาแค่อัปเดตนะคะคุยกันให้ดูขำๆสนุกๆพี่ๆแต่ถ้าพี่สนใจเจ้าสองคันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองนะคะใครสนใจทักเข้ามาได้นะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะยินดีให้บริการพี่ๆมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่ากัน รถปี สิบเก้า และรถปี ยี่สิบ นะคะ เลขไมล์แสนกลางๆขึ้นทั้งคู่เลยนะคะ ชอบคันไหนถูกใจคันไหน inbox เข้ามาค่ะสำหรับวันนี้น้องอันอันทอโต้ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ มีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ขออภัยอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะพี่ๆไม่ถูกใจประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไม่มีการเคลมหรือบีบกันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีการแบบเอามาเคลมมาแบบ ถมกันแน่นอนนะคะวันนี้ตามจริงเลยหนูลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ